กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe like share เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับ เกี่ยวกับคำศัพท์ คำว่าติดนะพอดีว่ามีเพื่อนๆนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับว่าติดเหลืองหมายถึงอะไรติดหวานหมายถึงอะไรนะครับนะติดนั่นติดนี่หมายถึงอะไรนะครับวันนี้ผมก็จะรวบรวมเท่าที่ผมพอนึกออกนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าคำว่าติดเนี่ยภายในเรือนจำเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงนะครับนะเพื่อไขข้อสงสัยของเพื่อนๆนะครับก็มาฟังกันเลยนะครับในคลิปนี้นะครับ เริ่มต้นที่ติดเรื่องนะติดเรื่องให้นะสำหรับคนนี้ผมติดให้ตลอดนะเราจะได้ยินคำพูดแบบนี้บ่อยๆนะครับนะติดให้ตลอดนะไม่เคยปล่อยไม่เคยวางนะครับนะลักษณะแบบนี้นะครับหมายถึงอะไรนะครับสำหรับคำว่าติดเรื่องให้หรือว่าติดให้ตลอดนะครับหมายความว่าคนที่เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันนะครับคนที่เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับนับถือกันนะห่วงใยกันดูแลกันภายในเรือนจำเนี่ยนะครับเวลามีเรื่องนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือว่าเรื่องใหญ่โตก็แล้วแต่นะครับเราต้องนะครับไปด้วยตลอดเราต้องคอยแก้ไขให้เราต้องร่วมรบนะมีเรื่องก็คือมีด้วยกันกินด้วยกันอยู่ด้วยกันลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าติดเรื่องให้ตลอดนะไม่เคยปล่อยไม่เคยวางนะครับพูดง่ายๆนะครับนะลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าติดให้ตลอดนะครับมีเรื่องมีราวก็นะครับไปช่วยตลอดติดให้ตลอดนะครับไม่เคยผ่านไม่เคยวางนะครับลักษณะของการอยู่ร่วมกันภายในเรือนจำนะครับคือต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคนในเรือนจำเนี่ยนะครับมันจะคิดคนละแบบกับคนข้างนอกพอสมควรนะครับนะเวลามีเรื่องมีราวกันเนี่ยเวลาเราเป็นเพื่อนเป็นฝูงเนี่ยเราก็ต้องไปช่วยเขานะครับเขาช่วยเราเราช่วยเขานะครับปล่อยกันไม่ได้เพราะว่าถ้าปล่อยปุ๊บเราก็จะถูกรังแกในสมัยก่อนมันเป็นแบบนั้นนะครับดังนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือว่าเรื่องใหญ่โตนะครับเขาก็ต้องติดให้กันตลอดถ้าเป็นบ้านเดียวกันถ้าเป็นกลุ่มเดียวกันนะร่วมรบกันตลอดนะครับนี่ก็คือลักษณะของคำว่าติดเรื่องนะครับนะถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านพูดให้เข้าใจง่ายก็เหมือนเวลาเพื่อนเรามีเรื่องนะครับเราก็ไปช่วยนะไม่เคยปล่อยผ่านนะครับเพื่อนชวนก็ไปกับเพื่อนนะเพื่อนมีเรื่องมีราวก็ช่วยต่อยช่วยตีช่วยแทงก็ว่ากันไปนะครับนะแต่การที่จะนำนิสัยใจคอแบบนี้นะครับมาใช้ข้างนอกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าในเรือนจำเนี่ยมันหนีกันไม่พ้นครับอยู่ในแดนเดียวกันอยู่ในเรือนจำเดียวกันนะครับนะถ้าเราไม่ช่วยเขาเขาก็ไม่ช่วยเรานะเวลาถูกรังแกมันจำเป็นต้องลุกขึ้นสู้นะครับมันไม่เหมือนข้างนอกครับข้างนอกมันมีทางหนีทีไล่เยอะนะครับนะบางทีเราช่วยเพื่อนให้ใจเพื่อน แต่เพื่อนไม่ให้ใจเรานะครับนะบางคนติดคุกเพราะเพื่อนก็มีนะครับเวลาเพื่อนมีเรื่องมีราวนะครับออกตัวแทนนะครับนะไปยิงเขาไปแทงเขาสุดท้ายนะครับเพื่อนรอดตัวเองติดคุกแบบนี้ก็มีนะครับแต่ข้างในเนี่ยมันเป็นเรื่องของนะครับกลุ่มแก๊งมันเป็นเรื่องของบ้านนะครับเวลาใครหนีก็แล้วแต่ก็จะไม่มีคนคบดังนั้นนะครับเฮไหนเฮนั่นนะครับเวลากินก็กินด้วยกันเวลานอนก็นอนด้วยกันดังนั้นนะครับเวลาลบก็ต้องลบด้วยกันนะมีเรื่องมีราวก็ต้องติดให้กันนี่คือลักษณะของการใช้ชีวิตภายในเรือนจำมันจะไม่เหมือนข้างนอกข้างนอกต่างคนต่างแยกย้ายกันนะครับนะค่ำมาก็ไปนอนบ้านใครบ้านมันเวลากินถึงมานั่งกินด้วยกันมีเรื่องมีราวบางคนออกตัวบางคนหนีบางคนนะครับโทรหาตำรวจบางคนวิ่งเข้าบ้านไปหาเมียหาพ่อหาแม่ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวนะครับดังนั้นเรื่องข้างนอกกับเรื่องข้างในเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าเราได้ยินแต่ข้างในเฮ้ยติดให้กันตลอดพอมาอยู่ข้างนอกเราจะมาติดให้กันตลอดมันไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแต่ละคนจิตใจมันไม่เท่ากันแต่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับคนที่ไม่ติดให้เพื่อนเพื่อนก็ไม่ติดให้คุณก็ถูกโดดเดี่ยวคุณก็อาจจะถูกรังแกดังนั้นนะครับข้างในเนี่ยมันเสียไม่ได้นะครับเหมือนที่ผมเคยพูดนั่นแหละนะครับว่าข้างในเนี่ยนะครับเวลามีเพื่อนมีฝูงแล้วเพื่อนเราจะเสียไม่ได้นะครับนะห้ามโดนข่มเหงห้ามโดนรังแกห้ามโดนเอาเปรียบนะมีเรื่องก็ต้องติดให้กันนี่คือเรื่องราวของข้างในนะครับจะนำมาใช้ข้างนอกก็แล้วแต่นะครับแต่ผมว่ามันไม่เหมาะหรอกสังคมข้างนอกมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากข้างในนะครับนะมันกว้างกว่าดังนั้นแต่ละคนมันก็มีทางหนีทีไล่ที่แตกต่างกันออกไปนะนี่ก็คือคำว่าติดเรื่องนะครับนะต่อมาก็คือคำว่าติดหวานนะครับติดหวานก็คือนะครับคนที่ชอบกินขนมหวานนี่แหละนะครับเขาเรียกว่าติดหวานนะครับนะเหตุผลที่เขากินขนมหวานกันในเรือนจำเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าเราเข้าไปอยู่ข้างในเรือนจำเนี่ยเราจะเป็นคนที่ชอบกินขนมหวานไปโดยปริยายเลยอาจจะเป็นนะครับนะอันนี้ในความคิดของผมนะเนื่องจากว่ารสชาติอาหารในเรือนจำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแย่นะครับนะถ้าเป็นแกงหลวงหรือว่ากับข้าวหลวงทำให้นะครับส่วนมากมันจะไม่ถึงเครื่องแกงนะครับนะรสชาติก็จะออกจืดๆนะถ้าเป็นแกงปลาก็จะมีรสคาวบ้างนะครับเราต้องอาศัยเครื่องปรุงมาม่าในการปรุงรสอาศัยรสดีอาศัยน้ำปลานะครับอาศัยพริกป่นในการเพิ่มอรรถรสดังนั้นนะครับรสชาติอาหารที่มันแย่นะครับเวลาเรากินข้าวเสร็จแล้วเรามากินขนมหวานเนี่ยมันจะสัมผัสถึงความหวานความมันนะของกะทินะครับความอร่อยอร่อยนะคนในเรือนจำเนี่ยนะครับต่อให้คุณอยู่ข้างนอกคุณเล่นยาคุณกินเหล้านะคุณเที่ยวผับเที่ยวบาร์คุณแทบจะไม่กินขนมหวานเลยนะครับนะถ้าคุณเข้าไปอยู่ข้างในปุ๊บมันจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยอัตโนมัตินะครับจะกลายเป็นคนที่กินนมกล่อง นะกินไวตามิลนะหรือไม่ก็กินกาแฟนะครับกินขนมหวานกินปังนมลักษณะมันจะเป็นแบบนั้นนะครับนะอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารมันไม่ได้มีให้เลือกหลากหลายนะครับนะนอกจากข้าวแล้วก็จะมีขนมหวานนะมันไม่มีอย่างอื่นมันไม่มีเหล้าให้กินมันไม่มีเบียร์ให้กินนะครับนะ ดังนั้นนะครับคนข้างในก็เลยกลายเป็นคนที่ติดหวานชอบทานหวานกันนะครับนะยิ่งขนมปังราดนมนะหรือว่ามาม่าราดนมอย่างนี้เขาก็กินกันนะครับนะข้างในนะครับนะนี่ก็คือคำว่าติดหวานก็คือคนที่ชอบกินขนมหวานนะ ต่อมาก็คือคำว่าติดเหลืองนะครับติดเหลืองก็คือคนที่เป็นกลุ่มรักร่วมเพศนะครับหรือว่าคนที่นะครับชอบผู้ชายด้วยกันมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่าพวกติดเหลืองนะครับนะบางคนเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ข้างในปุ๊บปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับจากเคยชอบผู้หญิงอยู่ข้างนอกติดคุกไปนานๆเริ่มเห็นผู้ชายด้วยกันสวยนะก็ไปชอบผู้ชายด้วยกันนะครับนะชอบนะครับคนที่มีอายุน้อยกว่าตัวเล็กผิวขาวนะครับเป็นลักษณะของน้องนะหรือไม่ก็ไปชอบกระเทยนะครับนะเอาตูดกระเทยเอาตูดน้องนะครับนะหรือเป็นลักษณะของการนะครับมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักลักษณะแบบนี้เขาก็จะเรียกว่านะครับติดเหลืองบางคนย้ายแดนไปปุ๊บเดินหาเลยนะครับเดินหาว่าแดนนี้มีน้องสวยไหมแดนนี้นะครับมีกระเทยสวยไหมนะไปจีบกระเทยก่อนเลยนะครับไปจีบน้องก่อนเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าติดเหลืองชอบอยู่กับน้องชอบอยู่กับกระเทยลักษณะแบบนี้นะครับเขาจะเรียกคนลักษณะแบบนี้ว่าติดเหลืองนะต่อมาก็คือติดเครื่องนะครับนะติดเครื่องเนี่ยนะครับในเรือนจำเนี่ยหมายถึงการเตรียมตัวนะเวลาจะมีเรื่องมีราวปุ๊บเขาบอกให้ติดเครื่องรอเลยนี่หมายถึงว่านะครับเราต้องเตรียมตัวแล้วนะครับนะจะเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นนะครับนะมีการทะเลาะวิวาทกันปุ๊บเฮ้ยติดเครื่องรอหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าต้องเตรียมอาวุธต้องเอาเหล็กออกมานะครับนะต้องเตรียมใส่รองเท้าผ้าใบมัดเชือกรองเท้าแล้วนะครับนะต้องมีการปะทะกันเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าติดเครื่องนะครับนะนี่ก็คือเรื่องราวของคำว่าติดนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะก็จะประมาณนี้นะครับนะมีติดเรื่องนะครับนะติดเหลืองติดหวานนะครับนะแล้วก็ติดเครื่องนะครับอันนี้ก็คือเท่าที่ผมนึกออกในขณะนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะเรื่องราวบางอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในเรือนจำเราไม่สามารถนำมาใช้ข้างนอกได้นะครับในบางเรื่องราวเพราะอะไรครับเพราะว่าวิถีชีวิตของผู้คนในเรือนจำมันเป็นวัฏจักรสั้นๆนะครับนะตื่นเช้ามาอาบน้ำกินข้าวขึ้นกองงานนะลงมาขึ้นเรือนนอนมันจะอยู่อย่างนั้นนะครับนะมันจะวนแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ว่าคุณจะติดคุกกี่ปีก็แล้วแต่นะครับวัฏจักรนี้มันจะเป็นวงกลมแบบนี้เสมอนะครับนะแต่ไม่เหมือนข้างนอกนะครับข้างนอกเนี่ยนะครับเรายังได้ไปห้างเรายังได้ไปเที่ยวกับครอบครัวมีวันพ่อวันแม่ นะไปทำงานย้ายที่ทำงานขับรถส่งของนะเดินเข้าเซเว่นเดินเข้าโลตัสไปนอนอาบแดดที่ทะเลไปนอนรีสอร์ทไปนอนภูเขานะครับก็แล้วแต่วิถีชีวิตของแต่ละคนดังนั้นนะครับเราจะเอาชีวิตข้างในเรือนจำมาใช้ข้างนอกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับสำหรับการที่จะนำวิถีชีวิตของคนในเรือนจำแล้วมานะครับใช้ข้างนอกนะครับจากการที่เราเคยติดคุกแล้วเราเสพติดการติดคุกนะครับเฮ้ยมีเรื่องมีราวเราต้องติดให้เหมือนอยู่ในเรือนจำมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนบางคนเราไม่ได้ซื้อใจมันได้ด้วยการกระทำนะครับบางคนก็คบกันแบบผิวเผินข้างนอกมันเรื่องของผลประโยชน์แต่ข้างในเนี่ยนะครับกินข้าวหม้อเดียวกันบางคนนั่งกินข้าวหลวงด้วยกันมีเรื่องมีราวเขาก็ต้องช่วยกันนี่ก็คือเรื่องราวของนะครับข้างในเรือนจำที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับจากใจจริงช่อง Hello Test นะครับขอบคุณครับผม